คราวนี้มาทวนกันสักนิดไหมครับว่า ในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา ที่รัฐบาลเอางบประมาณไปสมทบทุนสร้างกับคุณเนวิน ไปใช้ในการซื้อลิขสิทธิ์
โมโตจีพี
โมโตจีพี เนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลควักไปแล้วเท่าไหร่ ไปดูกันสักนิดสิครับ
ค่ะ มีสองรอบนะอืม
ด้วยความเคารพ เพจบนจอ ตัวเลขมันผิด
อืม
8 ปีมันจะต้อง 1.7 พันล้าน
อืม
ความผิดของหมาแก่เอง
อืม
ความผิดของหมาแก่เอง เอา900กับ 1,800 บวกกันต้องเป็น1
2,000
เป็น 2,700
2,700
เป็น 2,700 นะ
อืม ค่ะ
1,800 ล้านบวก900 ล้านเป็นเท่าไหร่
อืมก็ 2,700
เป็น 2,700 ล้าน
ใช่ค่ะ
มันต้องแก้ตัวเลขเป็น 2.7 พันล้าน
ค่ะ
แก้กันกลางอากาศนี่แหละ
อืม
คำถามก็คือ8 ปี 2.7 พันล้านคุ้มไหม
อืม
ในช่วง 8 ปีเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลแบ่งการอุดหนุน MotoGP เป็น 2 ช่วง
ค่ะ
ช่วงแรกเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2560
ค่ะ ไปซื้อลิขสิทธิ์อืม
อนุมัติงบประมาณเพื่อสมทบทุนในการซื้อลิขสิทธิ์ MotoGP ระหว่างปี 61 ถึง 63 3 ปี
3 ปี61 62 63 3ปี
3 ปีค่าซื้อลิขสิทธิ์เต็มๆเท่าไหร่ครับ
900 ล้าน
รัฐบาลสนับสนุนเท่าไหร่ครับ
300 ล้านหมายถึง3ปีนะอืม
1 ใน
ใช่ค่ะ
3 เราพูดตัวเลขกลมๆตลอดระยะเวลา
3ปี
ที่ตกลงกัน
ค่ะ
ไปเจรจาซื้อลิขสิทธิ์จัด MotoGP 3 ปี 61 ถึง 63 ในช่วง 3 ปีค่าซื้อลิขสิทธิ์ 900 ล้าน รัฐบาลช่วย 1 ใน 3 ก็คือ 300 ล้านหรือเฉลี่ยปีละ100
ค่ะ
ล้าน
ใช่ค่ะ
ใน 1 อีเวนต์นะ
อ่ะนั่นรอบแรก
เมื่อถึงปี 2563 ครม.
ครบสัญญา
ก็มีมติต่ออายุการให้การสนับสนุน
ใช่ค่ะเป็นมติครม. 8 กรกฎาคม 2563
อนุมัติงบประมาณไปช่วยในการสมทบทุนสร้างหนังเรื่องนี้อีก 5 ปี ระหว่างปี 64 ถึง
ถึง 68 ค่าซื้อลิขสิทธิ์
68
5 ปีอยู่ที่ 1,800 ล้านค่ะแต่รัฐบาลสนับสนุนครึ่งหนึ่งคือ 900 ล้าน
โอเค
อืม
ย้ำอีกครั้งบนจอไม่ใช่
อืม
1.2 มันต้องแก้เป็น 2.7 พันล้านมันต้องเป็น 2.7 พันล้านนะครับ
แต่รัฐบาลสนับสนุน 1.2 ใช่ค่ะ ทั้งหมด 2,700 แต่รัฐบาลสนับสนุน
2.7 พันล้าน
1,200
คำถามก็คือ 8 ปี 2.7 พันล้าน คุ้มไหม
ค่ะ
นี่คือการบ้านที่นายกอิงโยนให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ไปทำการบ้านมาชงสรุป
ไปทำมาส่ง โอเค
อ่ะ
เพื่อความชัดเจนนะเราจะต่อสายไปที่
ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับดร.ก้องศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอสอบทานเป็นพื้นฐานสักนิดนะครับในช่วง 7-8 ปีที่เราให้การสนับสนุน
ครับผม
MotoGP นะครับ
ครับครับ
คุ้มไม่คุ้มมองในแง่ของภาครัฐนะครับดร.ก้องศักดิ์ครับ
ค่ะ
คือถ้ามองในแง่ของเม็ดเงินโดยตรงนะครับคือรายได้ค่าใช้จ่ายที่เข้ารัฐโดยตรงเนี่ยนะครับเหมือนกับถ้าเราขายของอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
คนอาจจะดูว่าเอ๊ะทำไมมันอาจจะได้ไม่คุ้มหรือยังไงนะครับแต่ว่า
อ๋อ
ครับ
ถ้าเราดูมูลค่าเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการจ้างงานเรื่องของรายได้จากภาษีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยครับ
อืม
อันนี้คุ้มนะครับแต่ว่า
ครับ
จะบอกว่าคุ้มมากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมยังไม่ให้ความเห็นนะครับแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขเนี่ยจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
นะจะเห็นว่า ตั้งปี 2018 นะครับที่
ครับ
เราจัดมานะครับมูลค่าเศรษฐกิจเราก็ อยู่ในระดับที่เราพึงพอใจนะครับแต่ว่าเมื่อเราจัดไปมีการปรับเปลี่ยนมีการดึงเอกชนเข้ามานะครับหรือว่า
ครับ
ทำแคมเปญร่วมกันนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกกท.หรือว่าททท.เนี่ยมูลค่าเศรษฐกิจมันขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะถ้าเทียบปีที่ คนมาดูเท่าๆกันนะครับคือปี
อืม
2019 นะเรามีคนเข้ามาดูเนี่ยประมาณใน3วันนะครับเราคิดเฉพาะ3วันเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
226,000 คน นะกับปีนี้เนี่ยนะครับที่เรามีคนดูกลับมา เรียกว่าเป็นครั้งแรก
ครับ
หลังจากโควิดเนี่ยนะครับเรามีคนดูเนี่ย 224,000 คนนะก็คือใกล้เคียงกันนะตัวเลขน้อยกว่านิดนึงประมาณไม่ถึง
ครับ ครับ
2,000 คน
ครับ
นะแต่มูลค่าเศรษฐกิจเนี่ยมากกว่ากันประมาณ
ค่ะ
2,000 ล้าน
อืม
นะก็จะเห็นว่าจากการที่เราได้ทำงานกันมาเนี่ยมูลค่าเศรษฐกิจมันมากขึ้นเรื่อยๆนะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้จ่ายของ
ครับ ครับ
ชาวต่างประเทศ
ครับ
นะที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยในช่วงเวลาเนี่ยไม่ใช่ เป็นช่วงเวลาที่มากขึ้นใช้จ่ายต่อหัวมากขึ้นนะครับเรื่องของการใช้สอยต่างๆทั้งร้านค้าร้านอาหารต่างๆมากขึ้นด้วยมูลค่าเศรษฐกิจก็มากขึ้นนะการจ้างงานก็มากขึ้นนะครับปีนี้เป็นปีที่การจ้างงานเนี่ยมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ ครับ ครับ
นะก็ 7,000 กว่าตำแหน่งนะอันนี้ก็เป็นผลคร่าวๆนะครับทางด้านเศรษฐกิจครับ
ครับ ครับในเบื้องต้นในมุมมองของผู้ว่า มองว่ามันคุ้มใช่ไหมครับ
ครับ
ทางเศรษฐกิจ
คือ มองว่าในภาวะที่ ประเทศเราต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับใน
ครับ
การต้องการที่จะมีเงินหมุนเวียนต่างๆนะในประเทศมากขึ้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จูงใจนะครับที่รัฐบาลจะตัดสินใจในการที่จะต่อสัญญาเนื่องจากว่าถ้าจะมองเม็ดเงินที่รัฐบาลอัดเข้ามาโดยตรงเนี่ยนะครับก็คือประมาณ400กว่าล้าน
ครับ
นะแต่เราได้มูลค่าเศรษฐกิจกลับมาประมาณ 5,000 ล้านนะเพราะฉะนั้นมันก็เกินกว่า10เท่าตัวครับ
อืม อืมโอเคพอเห็นแต่คราวนี้ตัดกลับมาสถานการณ์ปัจจุบันปกติถ้าจะต่อสัญญาซื้อลิขสิทธิ์จัด
ครับ ครับ
MotoGP มันต้องคุยกันตั้งแต่ปีนี้แล้วล่ะคุยกันตั้งแต่ตอนนี้แล้วล่ะเพราะปีหน้ามันเป็นปีสุดท้ายของสัญญาปัจจุบันนะครับตั้งแต่ปี 70 เราจะเอาต่อหรือไม่มันต้องคุยกันตั้งแต่ปีนี้นะครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
ในเชิงนโยบายชัดเจนไหมครับว่าจะซื้อต่อไหมลิขสิทธิ์
ล่วงหน้า
MotoGP
คือนโยบายอย่างที่ท่านรัฐมนตรีนะครับท่านสรวงศ์เทียนทองให้มานะครับก็คือ
ครับ
เราดูประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก
ครับ
นะซึ่งสอดคล้องกับท่านนายกนะครับท่านได้กล่าวเมื่อวานนี้นะครับว่าท่านอยากจะมองเรื่องนี้เนี่ยเป็นมุมเรื่องของเศรษฐกิจนะเป็นมุมเรื่องของธุรกิจนะครับว่าประเทศได้ประโยชน์อะไรประชาชนได้ประโยชน์อะไรถ้าตัวเลขทุกอย่างนะครับมันชัดเจนแสดงให้เห็นนะครับว่าเมื่อการลงทุนอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับรัฐลงทุน400กว่า
ครับ ครับ
ล้านได้กลับมา
ครับ
5,000 ล้านนะครับมีตัวเลขพิสูจน์ชัดเจนเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาโดยตรงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
52,000 คนนะครับมีการใช้จ่ายต่อหัวระหว่างนั้นและนอกจาก3วันนี้นะครับเราก็มีข้อมูลนะครับที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแล้วเนี่ยยังไปต่างจังหวัดนะครับไปภูเก็ตมากลับมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครอันนั้นก็เป็นตัวเลขที่มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกนะครับจากตัวเลขที่ผมได้เรียนไว้
ครับ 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 ครับ
นะผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าด้วยตัวเลขสถิติต่างๆและก็การชื่นชมจากทั่วโลกนะครับที่ประเทศไทยได้รับเนี่ย
ครับ ครับ
รัฐบาลก็จะพิจารณานะครับในการที่จะต่อสัญญาได้ครับ
ครับ ครับครับ ดร.ก้องศักดิ์ครับระหว่าง MotoGP กับ Formula One อีเวนต์กีฬาไหนที่มันจะสร้างผลตอบแทนทางเศรษฐกิจได้มากกว่ากันครับเปรียบเทียบ2 อีเวนต์นี้
ครับ คือ ตอนนี้นะครับการศึกษาเรื่องฟอร์มูล่านี้ยังไม่เป็นที่ยุตินะครับเราให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเป็นผู้ที่ศึกษานะครับร่วมกับผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราจะต้องรอตัวเลขนะครับว่า
ครับ
เราลงทุนเท่าไหร่จะได้มูลค่าเศรษฐกิจประมาณเท่าไหร่
ครับ
นะแต่จะไม่เหมือนกับกรณีของ MotoGP ที่เรามีตัวเลขพิสูจน์แล้ว
ครับ ครับ
นะครับมันไม่ใช่ตัวเลขประมาณการมันเป็นตัวเลขของจริงนะซึ่งตัวเลขของจริงที่ผมได้เรียนไปนะครับไม่ใช่ผมคิดเองนะครับ
ครับ ครับ
เพราะเราเป็นผู้จัดเนี่ยเราไปคิดเองไม่ได้นะเราให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและก็หน่วยงานมหาวิทยาลัยนะครับในการศึกษานะแล้วก็มีตัวเลขสอบทานกันกับทางดอนน่านะเจ้าของสิทธิ์เนี่ยเป็นคนประเมินด้วย
อืม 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 ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวเลขที่เชื่อถือได้
ครับ
นะส่วนตัวเลขของ F1 เนี่ย เรายังไม่ได้ตัวเลขที่จริงๆจากการจัดจริงแต่เรากำลังประมาณการนะครับจากประสบการณ์ใกล้เคียงกับประเทศอื่น
ครับ ครับ ครับ
จากประมาณการของระบบเศรษฐกิจประเทศไทย
ครับ
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องรออีกนิดเดียวครับอีกไม่กี่เดือนก็จะเสร็จสิ้นครับ
ครับครับ ครับ ครับ ทีนี้การตัดสินใจว่าจะต่อสัญญา MotoGP หรือไม่ต้องรอผลศึกษาในส่วนของ
ครับ
Formula One ก่อนไหมครับ
ผมคิดว่านะครับในอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ
ครับ
เราคงจะไปรอไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นอีเวนต์แยกจากต่างหากจากกัน
ครับ
แฟน ฐานแฟนคลับนะครับหรือว่า มิติอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกัน
โอเค
นะเพราะว่า MotoGP เนี่ย ผมคิดว่าทั้งสองท่านคงทราบว่ามันเริ่มติดตลาดเมืองไทยนะบรรยากาศเรื่องของการมีแฟนคลับเป็นเด็กเล็กๆที่ติดตามมาเป็นครอบครัวต่างๆนะครับมันสร้างมา
อืม ครับ
6-7 ปีเนี้ยนะครับมันจะ
ค่ะ
ครับ
แตกต่างจาก F1 นะครับ
ครับครับในช่วง8ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ครับ
รัฐบาลจะต้องสมทบทุนในการซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยเท่าไหร่กันแน่ตัวเลขมัน
ลิขสิทธิ์เนี่ยมันตัวเลขมันจะไม่นิ่งนิดหนึ่งเนื่องจากว่ามันเป็นขั้นบันได
เป็นขั้นบันได
นะลิขสิทธิ์แต่ละปีจะไม่เท่ากันนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับอย่างลิขสิทธิ์ปีนี้เนี่ย 10.5 ล้านปีหน้า 11 ล้านนะเป็นต้นนะครับแล้วก็มติครม.เนี่ยให้สนับสนุนครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะครึ่งหนึ่งก็ สมมุติว่า ลิขสิทธิ์มันประมาณ400กว่าล้านเนี่ยนะครับปีล่าสุดเนี่ย420 ล้าน
ครับ
เราก็ได้สนับสนุนมาประมาณ200 ล้าน
อ๋อครับ
นะครับหรือว่าไม่ถึง200 ล้านดีนะนอกนั้นเราก็ต้องไปหาในระบบสิทธิประโยชน์ก็คือบริษัทต่างๆนะ
ครับ
partner เรานะส่วนค่าจัดการแข่งขันต่างๆที่เหลืออยู่นะครับก็ต้องได้รับการ
ครับ
สนับสนุนจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
อ๋อครับ
นะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
จากงบที่เป็นงบประมาณประจำปีนะครับครึ่งหนึ่งของค่าลิขสิทธิ์นะและก็ไม่พอตามมติครม.ก็บอกว่าให้เราไปหาแหล่งเงินอื่น
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไปขอเงินกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติครับ
อ๋อมีเงินกองทุนพัฒนาอีก
อ๋อ เข้าใจว่
อืม
ครับ
าเงินจากภาครัฐที่ไปสมทบใช้ในการจัด MotoGP นั้นจะมาจาก3ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือก็ตั้งงบประมาณเข้าไปอุดหนุนปกตินั่นแหละปีละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปตามมติครม.ในส่วนที่ 2ก็คือไปดึง
ครับ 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 ครับ
กองทุน
เอาเงินจากกองทุนพัฒนากีฬาซึ่งมันมีอยู่ของมันแล้วซึ่งมันมีอยู่แล้วล่ะก็ดึงเอาไปใช้ส่วนที่3ก็น่าจะเป็นสปอนเซอร์จาก
ถูกต้อง
บริษัทของรัฐบาลรัฐวิสาหกิจใหญ่ๆทั้งหลายเช่นปตท.
ใช่ครับ
OR ดังนี้เป็นต้นก็ โกยกันเข้าไปช่วยจัด MotoGP ถูกไหมฮะ
ครับก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเอกชนล้วนๆก็มีนะครับอย่างปีนี้เนี่ยเป็น
โอเคโอเค โอเค
PT นะครับก็ PT ก็เป็นบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่
ฮะ อ๋อ PT ของ
ครับ ซึ่งก็ ไม่พอก็ต้องเรียนตรงๆ
คุณพิพัฒน์โอเค
อืม
กับทั้งสองท่านนะครับว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าเรายังจะ จัดต่อนะครับโดยที่เป็นไปโยนภาระให้เอกชนอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
ผมรับประกันได้เลยว่าเราจัดไม่ได้
จัดไม่ได้
อ๋อไม่เกิดแน่นอน
นะครับถ้ายังไม่ได้
ต้นทุนมันสูงไป
อืม
ครับครับ
จะโอเค
ค่ะ เอ๊ะถ้าจะจัดอันนี้เราจะต้องมี deadline คำตอบไหมจะต้องให้คำตอบทางโน้นภายในเมื่อไหร่อย่างไรคะที่บอกก่อน1ปี
คือตอนนี้ก็เรียนตรงๆนะครับเราเร่งทำงานมากนะครับเพราะว่าทางดอนน่าก็สอบถามเรา
ค่ะ ค่ะ
มาตลอดนะครับเพราะว่าเขาจะต้องตัดสินใจนะครับเพราะว่าไม่ใช่มีประเทศไทยประเทศเดียวที่กำลังตัดสินใจอยู่มีหลายๆประเทศที่ต่อคิวประเทศไทยอยู่
อืม ค่ะ อืม
นะเราจะเห็นว่าตอนนี้ กระแสของ MotoGP เนี่ยมันกลับมาค่อนข้างแรงนะครับถ้าดูในโลกมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยคนอยากจะเป็นหมายถึงประเทศต่างๆเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าภาพอยู่เยอะมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งช้านะครับมันก็จะยิ่ง
ครับ
ไม่เป็นประโยชน์ต่อการเจรจาต่อรอง
ครับ ครับ
อืม
ครับคำถามสุดท้ายครับดร.กงศักดิ์ครับถ้าพูดถึง
ครับ
MotoGP ทุกคนก็จะนึกถึงลุงเนวินนะครับแต่ถ้าพูดถึง
ครับ
Formula One ผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วย work ในเรื่องของ Formula One ก็คือคุณสนธยาคุณปลื้มใช่ไหมฮะ
ครับครับ ก็มีหลายๆท่านครับ คือ Formula One นะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยท่านรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาแล้วนะครับท่านก็มีความสนใจมีความ
ครับ ครับ ครับ
ประสงค์นะครับให้เราศึกษาดู
ครับ
นะครับมันก็ตั้งต้นมาตั้งแต่รัฐบาลท่านนายกเศรษฐาและก็
ครับ ครับ โอเค
มาถึงท่านนายกท่านนี้ท่านก็
ครับ ครับ
ให้เราดูรายละเอียดนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
ต้องเรียนนะครับว่าเราก็อยากที่จะให้ผลศึกษามันเร็วนะครับแต่ว่าเรื่องใหญ่นะครับ Formula One เนี่ยมูลค่ามันจะ
ครับ ครับ
ค่อนข้างสูงนะครับหรือว่าสูงกว่า MotoGP แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาก็จะต้องเป็นไปอย่างละเอียดรอบคอบนะครับแต่ก็มีแนวโน้มที่
ครับ โอเค โอเค ครับ
มีความเป็นไปได้นะครับว่าเราจะมี
ครับ
MotoGP แล้วก็มี Formula One คู่กันไม่มีอะไรที่ผิดเลย
ครับ โอเค โอเค
นะครับไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไป
อ๋ออาจจะมีคู่กันได้
โอเค
ตัดรายการใดรายการหนึ่งออกนะครับมันไม่ได้มีถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าทั้งสองรายการมีผลประโยชน์กับประเทศชาตินะครับ
อืม
ครับ
ประชาชนได้ประโยชน์นะครับแล้วก็รัฐก็มีศักยภาพในการ
ครับ ครับ ครับ
ลงทุน
ครับ
นะก็จะสามารถที่จะจัดได้ทั้งสองรายการ
ครับ ครับครับคุณสนธยาคุณปลื้มทราบว่าแกอยากจะดึงโมโตตัวฟอร์มูล่าวันเนี่ยไปแข่งแถวแถวพัทยาแถวแถวชลบุรีคำถามก็คือสนามของแกพร้อมแล้วเหรอครับที่จะจัดแข่งฟอร์มูล่าวันนะฮะ
ณปัจจุบันยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
นะครับแต่ว่าสามารถที่จะปรับปรุงพัฒนาได้นะครับเรามี
อืม
option หลายๆ option นะครับว่าอาจจะเป็นกรุงเทพมหานครเป็นต่างจังหวัดนะครับหรือว่าจะเป็น street road หรือว่าจะสร้างสนามขึ้นมาใหม่เรียกว่าปรับปรุงสนาม
อืม อืมอืม
นะครับก็คือสร้างใหม่เลยปรับปรุงหรือว่าเป็นการ
ครับ ครับ
ทำใน
ครับ
เรียกว่าถนน
ครับ
นะครับก็มี3 option ครับ
ครับครับ
ค่ะ
ผมก็จะว่าขณะนี้ในแง่ของพื้นที่มันเหลือแค่2พื้นที่เท่านั้นเองถ้าไม่กรุงเทพ
ก็ชลบุรี
ก็จะเป็นชลบุรีนะฮะชลบุรีมันเป็นตรงพัทยาหรือเป็นตรงบางแสนครับเนี่ย
ครับ ตรงจุดนี้เดี๋ยวต้องขอไปดูไอ้ผลการศึกษาความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งแต่อยู่ในชลบุรีแน่ๆนะครับแต่ว่าก็ใช่ครับ
อ๋อแต่อยู่ในชลบุรีแต่อยู่ในชลบุรีแน่ๆ
ครับ
โอเคมันเป็นโครงสนามเดิมแล้วมา renovate เพิ่มเติมหรือสร้างใหม่เลยครับเนี่ยที่ชลบุรี
คือ ทำทั้งสอง ทางเลือกเลยนะครับเพราะว่าศึกษาแล้วเนี่ยก็ต้องศึกษาหลายๆมิตินะครับก็คือเป็นทางเลือกว่า
โอเค ครับ ครับ
รอดูว่าอันไหนที่เขา
ครับ
recommend หรือว่าอันไหนที่เขาแนะนำว่าดีที่สุดนะแต่ที่ชลบุรีเนี่ยสามารถที่จะทำใหม่เลยก็ได้นะครับหรือว่าสามารถที่จะปรับปรุงของเดิมก็ได้ครับ
ครับ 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 โอเค โอเคก็พูดง่ายๆว่าแบบคุณสนธยาแกมีที่ดินเยอะแถวนั้นนะว่ากันอย่างนั้นเถอะแกเตรียมไว้พร้อมแล้วล่ะโอเค เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับผู้ว่าครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าคะ
ครับครับยินดีครับยินดีครับผมครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยกกทค่ะ หรือจะเรามีทั้งสองสนามสองแมตช์ใหญ่ ทั้งโมโตด้วย ฟอร์มูล่าวันด้วย
ไม่ทราบ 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 ถ้า สามารถดึงเอาฟอร์มูล่าวันมาจัดในประเทศไทยได้และก็ลากไปจัดที่ชลบุรีได้
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
อืม
บิ๊กแปะของกระผมสนธยาคุณปลื้มแจ้งเกิดเลย
อืม
แจ้งเกิดเลย
ค่ะรอดูแล้วกัน
ในทางธุรกิจ
อืมแน่นอน
ทำไมแกต้องแจ้งเกิดด้วยธุรกิจฟอร์มูล่าวันไม่รู้สิไปถามคนแถวพัทยาเอาเองก็แล้วกัน
อ่ะ